หืม ฮะ
เงินกูค่ะ
ฮะ
เงินกู
เงินมา ผ่าน
ที่มึงเอาไปเล่นเมื่อกี้
เอ้าให้ไปแล้วไงเอาดีให้แล้ว
เอาดี
ให้ไปแล้วคุณ ให้ไปแล้ว ครับสวัสดีครับทุกคนของ Teamsolostartv ครับผมวันนี้เราจะไปรับใบแจ้งผลการเรียนกันนะผมซึ่งวันนี้เนี่ยคือผมแต่งตัวแบบเป็นชุดนักเรียนนะทุกคนแต่งตัวแบบมารับผลการเรียนโดยเฉพาะเลยอ่ะทุกคนก็ จะเป็นยังไงก็ไปติดตามรับชมกันแล้วทุกคนตอนนี้ผมอยู่บนรถสองแถวนะผมก็กำลังไปรับผลการเรียนนะจะเป็นยังไงก็ไปดูกันแล้วกันนะทุกคนแต่ก่อนแรกเนี่ยผมว่าผมผมยังไม่เท่นะผมก็เลย ผมก็เลยว่าจะ อ่าเซ็ตผมหน่อยนิดนึงนะผมคนผมก็ซื้อแกสบี้มาด้วยนะก็เอาไว้แบ็คผมนะไม่รู้จะเป็นยังไงนะตอนผมแบ็คนะก็ติดตามชมแล้วกันนะทุกคนขอตัดช่วงนี้ไปแล้วกันเนาะทุกคนเพราะไม่น่ามีอะไรสำคัญหรอกช่วงเนี้ย
A few moments later.
โอเคทุกคนวันนี้เราจะไปกินข้าวกันก่อนนะครับผมก่อนที่จะไปรับแล้วก็เดี๋ยวรอก่อนนะทุกคนว่ามันจะเป็นยังไงนะผมโอเคทุกคนวันนี้จะไปกินข้าวมันไก่กันนะผมซึ่งข้าวมันไก่ร้านนี้เนี่ยผมบอกเลยว่า
รสเด็ด
เด็ดมาก
แล้วคนขายอ่ะ
คนขายก็เด็ด ไปไปดูกันแล้วกันนะทุกคน
เออระวังหมานะเว้ย
เฮ้ยหมาเหรอหมาเหรอ ไหนไหนข้าวมันไก่
ตรงไป
ไปกินข้าวมันไก่นะทุกคนแล้วเราค่อยไปรับปอพอกันนะ มีคนที่เราไปรับบอกแล้วแล้วบอกว่าครูเยอะมากนะผมผมจะไปดูนะว่ามันจะเป็นจริงไหมไหนร้านไหนร้าน
ใช่ เนี่ย
นี่เหรอ
ถึงละ ถึงแล้วเพื่อนเดินเข้าไปเลย
ก็เอกสารที่รับปอพอเนี่ยก็ใบนี้นะ เพื่อนผมไปนึงก็ของผมใบนึงนะครับไปกินข้าวมันไก่กันก่อนแล้วเราค่อยเข้าไปแล้วกันนะมันจะเป็นยังไง นะชิวๆเลยทุกคน แล้วก็จะข้ามถนนฝั่งนะครับผมเพื่อที่จะข้ามไปถึงโรงเรียน นี่ถนนฝั่งนี้เลยนะครับผมเฮ้ย แล้วเวลาต้องมาสมัครจะต้องเอาพ่อแม่มาปะเนี่ยเออ
ไม่นี่ ก็เราแค่มอบตัวเรียนต่อที่เดิมนี่
เออว่ะเราต้องมอบตัว โอเค ทุกคนเราก็จะเข้าโรงเรียนกันแล้วนะผมก็ก่อนที่จะเข้าโรงเรียนนะเราต้องปิดแมสก่อนเข้าด้วยนะครับผมก็จะเป็นยังไงนะมา let's go เราก็จะเข้าโรงเรียนแล้วนะผมก็
ครับ
นี่นะทางแบบจะแคบๆอุ้ยเจอเพื่อนผมด้วยแหละ
สัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์สัมภาษณ์หน่อย
การรับสัมภาษณ์นี่เป็นยังไงบ้างครับผม
ไม่มีอะไรเลยครับ
ไม่มีอะไรเลยครับ
เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เออ
สัมภาษณ์หน่อยครับ
นี่นี่ออกนี่จะต่อที่เดิมไหมครับเนี่ยต่อที่เดิมต่อที่เดิมต่อที่เดิมใช่ไหมครับ
ไหนดูดิ มีอะไรบ้างวะ เขาให้อะไรมา
ให้นี่ ทำไมความรู้สึกที่จะอยากจะต่อที่นี่ทำไมอะ
แล้วก็สมุดพกเหรอ
ไม่มีที่ไปครับ
ใช่
มีมีแค่นี้เหรอสมุดพกแล้วก็เนี่ยจริงเหรอ
มีนี่มีนี่ มีแค่นี้เองเหรอ
โอ้โห
วคหนึ่งวคสองสมุดพก
เออเออโชคดีโชคดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปไปไป โชคดีโชคดี เออเจอกันเจอกันเปิดเทอม
ไปทุกคนเราก็จะเข้าโรงเรียนกันแล้วนะ สายครับสายสายครับสายเข้าโรงเรียนแล้ว
หายดิ
ตอนนี้ครับผมเก้าโมงครับผมสายครับสายตอนนี้ สายมากครับ สายมากครับอุ้ยก่อนเข้านะผมเราต้องสแกนนิ้วมือเพื่อเอาแอลกอฮอล์
โอ้ โอ้
โอเค ทุกคนเราก็ได้รับเอกสารแล้วนะครับผมก็ทุกคนดูเกรดดูดูเกรดตรงนี้ทุกคน สองจุดหกแปด สองจุดหกแปดสองจุด
ไปไปถ่ายเอกสารกัน
อ่ะทุกคนเราก็จะไปถ่ายเอกสารปพหนึ่งก่อนนะเพื่อจะไอ้นั่นนะผมไปทุกคนเราก็จะไปถ่ายเอกสารกันก่อนนะผมก็อันนี้เป็นของเพื่อนผมนะอันนี้เป็นของผมนะครับผมได้เกรดมาแล้วนะคือคือตอนผมรับเนี่ยถ่ายไม่ได้จริงๆนะผมผมก็เลย มาเอาเกรดก่อนนะผมก็ ผมจะไปถ่ายเอกสารกันก่อนแล้วค่อยไป อ่าอะไรนะไปไปไปสมัครนะ รับปพหนึ่งเป็นไงบ้างครับ
ก็ดีครับ ดีรู้สึกดีรู้สึกจบแล้วโล่ง
รู้สึกดีรู้สึกแล้ว
มาทุกคนเราก็จะไปอัดกันต่อแล้วผมก็ นะ ก็ไปสมัครนะคราวนี้นะผมเราไปถ่ายกันต่อนะผมเฮ้ยคราวนี้พอไปถึงหน้าห้องธุรการใช่ไหมเดี๋ยวเอาเงินมารวมกันอ่ะสองคนอ่ะแล้วแบบ
เออ
เออเอาเอาเปล่า
อย่า
เฮ้ยเดี๋ยวมันหายหรอก เอออาจจะถ่ายไม่ได้นะครับเวลาถ่ายเอกสารนะ
Five minutes later.
โอเค ทุกคนเราก็ถ่ายเอกสารกันเสร็จแล้วนะเราก็จะไปสมัครอย่างแรก เราก็ต้องปิดแมสก่อนนะครับผมก็ไปก็ผมเอาตังค์มาใส่ข้อด้วยนะครับผม ประมาณสองหมื่นหกนะเราก็ไปจ่ายตังค์กันก่อนนะ นะครับ ก็ไปสมัครนะเดี๋ยวเราไปนั่งเล่นๆอะไรกันแถวๆนั้นก่อนก็ได้
โรงอาหาร
เฮ้ย
โอ้ยล้างไม่ดีแล้วเนี่ยของใครตกวะ
เราไม่ดีเราไม่ดี
ล้างไม่ดีว่ะของใครตกอะ
ของ ของกุลพลตกอ่ะ
โอ้โอ้พี่นางออกจากร่างล้างไม่ดีแล้ว
เราไม่ดีเลย เราไม่ดีเลย
โอ้ยดิน
โอ้
ทำไมมันเนี่ยล้างล้างไม่ดีแต่เช้าเลย
ของกุลพลตกอ่ะ
โอ้
เราไม่ดี
โอ้
จะมีสิทธิ์ตายได้เนี่ย
โอ้ล้างไม่ดีเลยเหรอ
ไม่ล้างไม่ดีเลยทุกคนโอ้
วิญญาณหลุดออกจากร่าง
เออวิญญาณหลุดออกจากร่าง
<laughs> เอาเร็วเข้าเร็วเร็วเร็วไอ้แทนเอาเดินเข้าไปเดินเข้าไปเดินเดินไปเร็ว
เพื่อนปะเนี่ยโอ้
ไอ้เพื่อนเราเดินเข้าไปเร็วเข้า
I told them I'm keeping it quiet. I pull up, you know I be moving. Whipping the foreign, I'm cruising. The money I'm speaking it fluent. All of my business booming. Stacking my cash in abundance.
All of my family funded. Finally got what I wanted. Life is amazing.
โอเคทุกคนเราก็ใกล้จะไปสมัครแล้วนะทุกคนก็นั่งรอไปก่อนนะทุกคนเพราะว่าคนมันเยอะนะข้างในอ่ะคือผมถ่ายให้ดูไม่ได้จริงๆนะคือชึบนู่นอ่ะคนมันเยอะจริงก็เลยแบบถ่ายให้ดูไม่ได้ยังไงวะ เออคนมาถ่ายเยอะจริงไม่ได้ก็เลยยังเข้าไม่ได้นะผมทุกคนเพราะว่าคนมันเยอะมากเลยจริงเฮ้ยเฮ้ยไอ้ตากล้องกูกูอย่าพูดอย่างนั้นตากล้องกูเฮ้ย <laughs> ก็เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เราจ่ายค่าเทอมเสร็จเลยแล้วกันนะทุกคนก็แล้วเจอกันนะครับ
มึงยังไม่จ่ายอีกเหรอ
จะมีเด็กใหม่มาแล้วทุกคนข้างหลังเราอะเห็นปะ มันจะมีเด็กใหม่มานะนั่นแหละครับทุกคนเดี๋ยวผมย้ายที่ก่อนดีกว่าทุกคนเอาไปนั่งนะ นะ
นะ
หึ
เรา
อะไร
ใช่ไหม
ก็พอทำเสร็จผมก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วนะก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้าไปก่อนนะทุกคนก็เดี๋ยวเราเจอกันอีกรอบตอนที่ผมทำเสร็จนะครับผมทุกคน
เออเนี่ย
อุ้ยตัวสั่นไม่กล้า
กูเหี้ย
ตัวสั่นไม่กล้าเลย โอเคทุกคนแล้วก็ไปจ่ายเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราก็เขียน เรซูมี่ให้เสร็จก่อนนะผมทุกคนแล้วก็นะแล้วก็ไปจ่ายแล้วก็เอาไปให้อีกรอบนึงนะผม นะ ไม่น่ายากอะไรเท่าไหร่นะทุกคน หืม ฮะ
มึงกูเหรอ
อะไร ฮะ
มึงกู
เงินเหรอ
อ่า
ผ่าน
ที่มึงเอาไปเล่นเมื่อกี้
เอ้าให้ไปแล้วไงเอาดีให้ไปแล้ว
เอาดี
ให้ไปแล้วคุณ
ใช่
ให้ไปแล้ว ครับ ลงทะเบียนต่อ จริงให้ไปแล้ว โอ้มึงอย่ามาสร้างเรื่องนี้กูถ่ายอยู่เนี่ยโอ้ย
อ่าฮะ
ไปเหรอ เออโชคดีโชคดี
Much, much, much later.
กลับบ้านด้วยเหรอ
กลับบ้านแล้วกันนะ
โอ้โห
ต้องเขียนเยอะคือมันเขียนที่นี่มันมันไม่ครบมันไม่ครบแน่ๆ
เออ
เพราะมันพ่อแม่เราไม่อยู่ไง อย่างหลายอย่างมันต้องแบบ นั่นแหละ
จัดทรงซะยุ่ง
มันต้องเอามาส่งวันไหนถ้าเอาไปเขียนที่บ้าน
ใช่เหรอ
เขาบอกว่าเอาไปเขียนที่บ้านได้
ที่อะไร
เขาบอกเขาว่าเอาเขียนไปเขียนที่บ้านอยู่
เฮ้ยเดี๋ยวเออเออไปทำ
ข้างหลังก็มี ไม่เป็นไรเอาไปเขียนที่บ้านดีกว่าชัวร์กว่า
เดี๋ยวเราก็ได้มาใหม่อีกนะครับทุกคน นะ
ได้แล้ว ซื้อหนังสือก็ได้
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวไปด้วย
ต้องต้องมาซื้อหนังสือไปนั่น มันมันมันเขียนยาก หลายอย่าง
ไปด้วย ปิดกล้องแป๊บเดี๋ยวมานะครับทุกคนขอไป ไปเคลียร์อะไรก่อนแป๊บนึงนะ โอเคทุกคนเราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะครับผมทุกคน ก็ เดี๋ยวปิดแมสแป๊บนึงนะ คือผมไม่รู้ว่าจะไปไหนต่อเหมือนกันนั่นแหละนะทุกคนก็เลยต้องกลับบ้านกันตอนนี้เลยนะผมนั่นแหละครับทุกคนก็ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในวันที่ผม มาซื้อหนังสือแล้วกันนะนั่นแหละ นะท่านผู้ชม นะผม นะ ก็เข้าใจแหละว่า อุปไอ้นั่นอะไรนะข้อมูลมันไม่ครบนะผมก็เลยต้องมาเอาในวันซื้อหนังสืออีกนะผมต้องมาให้เขาในวันซื้อหนังสือนะนั่นแหละท่านผู้ชมเดี๋ยวผมก็ถ่ายตอนเดินกลับบ้านด้วยแล้วกันนะตอนนี้ก็สิบโมงครึ่งกว่าๆนะทุกคนก็ไม่รู้ไปไหนต่อแล้วล่ะทุกคนก็เดี๋ยวเรากลับบ้านไปนั่งเล่นอะไรแล้วกันนะก็ผมก็ยังไม่เจอเพื่อนทุกๆคนเลยนะทุกคนก็ ไม่มีอะไรแล้วในช่วงนี้นะ ก็เดี๋ยวผมว่าจะ ไปเดินเล่นสักนิดก่อนกลับบ้านแล้วกันผมจะไปทางนี้หรือทางนี้ดีเนี่ย เออผมว่า ไปทางนี้ก็ได้ปะ เออ ผมไปทางนี้แล้วกันนะทุกคนนะ คือไม่รู้จะเดินไปไหนอะนะ นั่นแหละครับท่านผู้ชม โอเคทุกคนเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับผมก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมแล้วก็ไว้เจอกันใหม่นะผมคลิปหน้า See you เย้.